ซื้อว่าจังไดครับควายตัวนี้
ชื่อเด่นมงคลลูกเทพมงคลครับผม
เด่นมงคล
ครับ
ความสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับ
สูง138บวกครับผมปี5 เดือน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ
ครับผม
มาพ้อกับ พ่อแหวน
ครับผม
พ่อแหวนควายงามบ่เหรอ
ครับผมแมน
อยู่บ้านใดก็พ่อ
บ้านหนองแสงครับ
บ้านหนองแสง
ตำบลนาจารอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น
มื้อนี้มาพ้อพ่อพันธุ์
ขอพันครับสายประกวดครับ
ซื้อว่าจังไดครับควายตัวนี้
ชื่อเด่นมงคลลูกเทพมงคลครับผม
เด่นมงคล
ครับ
ความสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับ
สูง138บวกครับผมปี5 เดือน
สูง138บวก
ปี5 เดือน
เพิ่งเออบักเผาด้วยแล้วพี่น้องควายปี 5 เดือน
เบิ้งเบิ้งเบิ้งเล็บเบิ้งขาครับผม เบิ้งเอิก
ขานี่ฟันรถถัง
แฮน สายประกวดครับผมตัวเนี้ย
มีใบมีหลอดเด้อพี่น้อง
มีใบมีหลอดครับผม มีใบครับผม
เทพมงคล หลอดไปใส่ หลอดหายตี
รถหลุด <laughs> ผมตัวครับผมตัว
<laughs> ก้มตัววะ
ครับผมตัว
มีใบ
ผมตัว
อนาคตจะไปไกลอยู่ดอกพี่น้อง
ครับผม
ไว้ปี5 เดือน ถ้ายืนคือเท่แต่ว่า อีกจาก2 เดือนนี่ก็ติท่วมหัวผู้ขายแล้วมั้ง
<laughs> 103ไอ้38บวกปีกับ 5 เดือนครับผม
138 บวก กหางใหญ่ท้ายใหญ่หลังตรงเด้อพี่น้อง อนาคตไข่หำ เพียงกัน แข้งขาใหญ่ พ่อแวนสิเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้45ครับผม45ใหญ่
45
ครับ45ใหญ่
450,000
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์นะครับ
0984765779ครับผม
ครับ พ่อแวนเนาะ
ครับผม
ราคานี่ต่อรองเลยป่ะพ่อ
ราคาต่อรองในเบิดมือครับผม
ผู้ใดกำลังมองหาพ่อพันธุ์
กินกลางมาหลดครับผม กินกลางมาเลย
ยิงกลางมาหาเราหลด
ครับผม เบิ่งแข้งขาครับผม
ส่งฟรีป่ะครับ
ส่งฟรีครับถ้าอยู่กันบ่ไกลอ่ะ
ส่งฟรีเนาะ
<laughs> ใกล้ๆก็คุยกันถ้าไกลก็ว่าคน
<laughs> จากกิโลครับ
100 โลครับผม
100 โลส่งฟรี
ครับผม
เบิ่งเด้อพี่น้องไอ้พ่อพันธุ์
รูปล้อครับผมรูปล้อ
พ่อพันธุ์สายประกวด
ไปประกวดครับเดินสายได้ครับนะ
เบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งเต็มเบิดบ่มีหม่องตีดอก
เดินสายได้เลยครับผม
รับประกันตำหนิเนาะ
ครับผมรับประกันตำหนิครับผม
ไว้ปี5 เดือน
เล็บขาเล็บแข้งนี่สวยหมดครับผมงาม แข้งขาใหญ่ เอิกหมูข้าวนี่โอ้ยใหญ่หลาย
เบอร์โทรศัพท์อีกรอบนะครับ
0984765779ครับผม
ครับคัดสันเขาไว้สมิก่อนพี่น้องสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ